สวัสดีค่ะนี่คือรายการล่าท้าหลีนะคะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์น้องอะไรนะคะ
น้องปิ่นค่ะ
ค่ะ และดิฉันพิธีกรสาว
และคุณนนท์ผู้ที่อยู่ใน
เจนจูค่ะ
แล้วนี่
เหตุการณ์
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ค่ะ
ใช่
และดิฉัน
ไม่ทราบว่า คุณน้องปิ่นคุณเข้าโรงพยาบาลเพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่า เอาตามตรงใช่ไหมคะ
ฉะฉานนะคะ
ไม่ตามตรงไม่ตามตรงไม่
คือว่าไป dilate ในช่องคลอดตัวเอง
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ช่องคลอดตัน dilate ไป dilate มา โมหักคาจิ๋มค่ะ
ค่ะ
แล้วทำยังไง
แล้วทำยังไง
พยาบาลเบื้องต้นยังไงมั้งคะ
มีความรู้สึกว่า มีความรู้สึกว่ายังไงคะตอนที่แรกตกใจไหมคะ
ออกเราเป็นนักข่าวหลายสำนักไง
ตกใจค่ะ
ตกใจแล้วอันดับแรกที่เราแบบว่าเริ่มต้นตั้งสตินี่คือเราทำยังไงก่อนอันดับแรกคะ
เอาช้อนค่ะเอาช้อนงัดออกมา
ทีวีพูไงไทยรัฐ ไทยรัฐทีวีพู
ฮะ ช้อนที่เราทานข้าวเนี่ยเหรอ
ทีวีนิว
ใช่ค่ะ
คะ
แล้วคุณรู้หรือเปล่าว่ามันเปื้อนเลือดมาเลย
มันสกปรกรู้ค่ะ
อยากทราบว่าใช้ช้อนอย่างเดียวหรือเปล่าคะในการ
และ
ตะเกียบด้วยค่ะ
พยาบาลเบื้องต้นนะคะ
ตะเกียบแล้วก็กรรไกรค่ะ
สามอย่างเลยเหรอคะโอ้
ฮะ
my god
กรรไกร โทษทีนะคะกรรไกรเนี่ยใช่กรรไกรที่ว่ากรรไกรตัดขนคิ้วหรือว่ากรรไกร
ไม่กรรไกรตัดผ้าค่ะ
โอ้
โอ้
แม่เจ้า
คุณพระช่วย
ไม่อยากจะเชื่อนะคะว่า น้องปริ่นของเราทำไปได้ยังไง
อ่า
ค่ะและดิฉันก็อยากจะ อืม อยากจะทราบว่าพอหลังจากนั้นเหตุการณ์หลังจากนั้นค่ำคืนนั้นเป็นยังไงต่อคะ
เห็นไหม
แล้วก็ไปเซเว่น เรียกรถพยาบาลมาค่ะ
ค่ะ มีผู้ติดตามไปด้วยกี่คนคะ
ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์มีกี่คนมั้งคะ
ขอรับเชิญ
รับเชิญค่ะ
รับเชิญด้วยค่ะ
ค่ะขอเป็นแขกรับเชิญด้วยค่ะเชิญค่ะ
ขอเชิญ
ข้าวข้าวข้าว
ไม่ได้
ขอแขกรับเชิญด้วยค่ะ
ขอเชิญผู้ที่นั่งรถพยาบาลไปด้วยกันนะคะ
อ่ะค่ะ
ทั้งหมดเลยค่ะสองคนค่ะ
ขอเชิญ
อ่ะขอเชิญค่ะตรงนี้เลยค่ะ
นิดนึงนะคะนิดนึงนะคะ
ขอเชิญเลยนะคะเพราะว่ารายการของเราเป็นรายการสดนะคะเชิญเลยค่ะ
อ่ะไปนั่งหน่อยนั่งซะหน่อย
อันนี้ค่ะ
ค่ะ คือดิฉันก็ไปแต่รถเต็มดิฉันเลยกลับมาก่อน
ค่ะดิฉันอยากจะ สอบถามว่า ทุกคนที่ว่าเป็นอยู่ในเหตุการณ์ตกใจไหมคะ
ค่ะ ตกใจค่ะ
ตกใจมากเพราะว่า
ตกใจมากใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะ
เลือดเต็มขาเลยค่ะ
แล้วทีนี้รอรถพยาบาลนานไหมคะ
ไม่นานค่ะประมาณ20 นาที
อ๋อ20 นาทีแล้วตอนนั้นมีความรู้สึกว่าเราเจ็บหรือว่าอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บใช่ไหมคะ
เพราะตอนนั้นเมา
อ๋อเมา
แล้วหลังจากนั้น
อ๋อ
เสร็จไปโรงพยาบาลไปโรงพยาบาลแล้วคือคุณหมอเขาพูดว่าอะไรบ้างเอ่ย
หนูจำไม่ได้ค่ะเพราะตอนนั้นหนูเมาพี่ตอบได้ไหมคะ
อ๋อ
คือหมอทางโรงพยาบาลแรกคือหมอทางแล้วหมอหาไม่เจอ
อ๋อหาไม่เจอเพราะว่า
แล้วไปโรงพยาบาลที่สองต่อค่ะ ลึกมาก
อ๋อ ลึกมาก
ก็ ใช่มันเข้าไปประมาณ 15 นิ้ว
คือคือมี
15 นิ้ว
15
อ๋อ
ข่าววงใน
นิ้วเราไม่สามารถที่จะเข้าไป
คือมีข่าววงในว่า
เราสามารถที่จะใช้เครื่องอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะเครื่องถ่างปะ
อืม คือมีข่าววงใน
ถ่างได้
อ๋อเครื่อง
ว่า
เราจะ
พูดง่าย
ย้ายโรง
ต้องใช้
คือปากเป็ดปากเป็ด
พยาบาลถึงสี่โรงพยาบาล
สี่โรง
ที่
เลยใช่ไหม
พยาบาล
ก็เอ็นส
คะ
อ๋อ
โคป
อ๋อ
และที่สำคัญดิฉันได้ข่าว
ไม่
เรื่องดังเรื่องดัง
มาว่าถ้าจากที่ดิฉันได้สืบข้อมูลด้านหลังในห้องแต่งตัวเมื่อกี้นะคะดิฉันทราบมาว่า
เรื่องดัง
พยาบาลที่นี่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับ ช่องคลอดของสาวประเภทสองค่ะก็เลยประมาณว่า
ทำอะไรไม่ได้
ทำอะไรยากนิดนึงใช่ค่ะแล้วอยากจะทราบความรู้สึกข้างในค่ะวันที่ว่าไปเฝ้าน้องเขาวันนั้นนะคะมีความรู้สึกยังไงบ้างคะ
ใช่
ก็เป็นห่วงอะค่ะแล้วก็รู้สึกเป็นห่วงแล้วก็คิดว่า คือยังไงก็คือต้อง เอาออกให้ได้อะค่ะ
อ๋อ
คือ
เพราะว่า
เพราะเหตุเพราะอยาก
อยาก
เหตุการณ์อย่างนี้นี่คือหนึ่งในล้านคนที่จะเกิดเลยใช่ไหมคะ
ทราบเหตุผล อยากทราบเหตุผล
ใช่หนึ่งในล้าน
อืมอันนี้ก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจสาวสองทั้งหลายนะคะว่าจะแยงโมหรือว่าจะเอาอะไรยัดเข้าไปข้างในหรือว่าจะมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเราควรดูไซส์ดูขนาดก่อนที่เราจะทำนะคะควรที่จะมีสติรอบคอบนิดนึงค่ะ
อยากถามน้องปิ่นนิดนึงนะคะคืออยากจะฝากบอกอะไรกับสาวประเภทสองทางบ้านที่อยู่ทางประเทศไทยและก็
อืม
หัวลึกเกิน
ทั่วโลกค่ะ
เวลาแยงโมนะคะ อย่าหักโมนะคะ อย่าหักโมขึ้น แค่นั้นเอง
ค่ะ
เพราะว่าโมจะหัก ค่ะรูจิ๋ม
อ๋อคือห้ามควงห้ามควงนะคะ
ห้ามควง
ค่ะและอันนี้ก็คือ ข้อมูลเล็กๆน้อยๆสำหรับสาวประเภทสองของเรานะคะเพราะว่าเป็นพูดถึงก็ไม่เล็กน้อยนะคะเป็นถือว่าเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันค่ะเพราะว่าครั้งนี้น้องปิ่นก็ได้เสียค่าใช้จ่ายไปประมาณ40,000กว่าบาทนะคะค่ะก็ถือว่าหนักอยู่เหมือนกันนะคะค่ะถ้ายังไงเดี๋ยวเราก็ขอขอบคุณนะคะแขกรับเชิญของเราแล้วก็ขอมี
และขอบคุณคนที่เฝ้าไข้น้องปิ่นด้วย
ค่ะขอขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแขกรับเชิญค่ะ ค่ะ
เห็นหน้าต่อกัน
จบ
จบ